กราบสวัสดีครับน้าๆนักตกปลาและซีทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมน้านนท์ สายชิว วันนี้ออกหมายกับน้าฮาซันครับผมตกปลาช่อนข้างทาง ไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับเวลาก็มีน้อยด้วยฮะ ติดตามรับชมไปด้วยกันเลยครับผม
โอ้เปล่า
มุดน้ำเลยต้น
อุ้ยใหญ่ ติดอะไรอ่ะ ปลาบูเหรอ ช่อนหรืออะไรอ่ะ คาย
เยอะติดสาย ติดติดใช่ไหม
ฮะ ได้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 
เบรกลั่นเลย
เวกลั่นเลยครับ เมื่อกี้กัดผมทีนึงนะ
ตกลงแล้วกัดเลย
ใช่เหยื่อตกกัดเลยเมื่อกี้เนี่ย ไซโลครับผม ดอนโลเลยฮะ
ยอด
สุดยอดครับ
บอกแล้วเห็นจิบน้ำไหม
อ๋อ
ตกลงแล้วกัดแบบนิ่มๆเลย ปลากระชิด
อาปากหน่อยครับผม สวยงามครับผม
ชูอีกแล้ว
เอส ทู ครับ
โอ้ยดูตัวมันดิ
โอ้ยอ้วนตึบเลยครับ น่าสั่งฮะ
ดูตัวดิ น่าจะมีโลพอดีอ่ะเก้าขีดโลตรงนี้ เรียบร้อย
ขอดูหน่อยครับเหยื่อ
มิดคอ
เหยื่อโอ้โหเหยื่อเล็กไปเลยอะฮะ
เบ็ดทูเต็มคอสีส้ม
สุดยอดครับผม
ปลาทอง
ตามกันต่อฮะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะฮะซันหน่อยฮะ ครับผมตามมาต่อนะฮะ กัดครับ โอ้ย
โอเคครับผม คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ